การเงินค่อนข้างดีนะ ดูไม่ติดขัด ดูไม่ได้มีปัญหา สภาพคล่องค่อนข้างดี ครึ่งปีหลังเนี่ยคุณไม่ได้ติดขัดเรื่องเงิน ตัวเราเองอ่ะไม่ได้มีปัญหาหรอก แต่ถ้ามันจะหนักคือเราต้องไปช่วยคนอื่น อาจจะมีภาระความรับผิดชอบ เราเป็นหัวหน้าครอบครัว เราเป็นเจ้าของกิจการ เราต้องดูแลพ่อแม่ สามีภรรยา ดูแลลูกอะไรอย่างงี้เนาะอ่ะก็อาจจะทำให้เราต้องใช้เงินก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการเงินเท่าไหร่ แต่ถ้าเราต้องไปช่วยคนอื่นเนี่ยก็อาจจะหนักนิดหนึ่งในเรื่องของการงานไปเรื่อยๆค่ะ ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างเยอะนะ งานก็จะเยอะมากในช่วงปลายปี พฤศจิกายนกับธันวาคมจะเป็นช่วงที่คุณงานเยอะนะ อาจจะต้องเตรียมตัวไว้ก่อน เรามาดูดวงล่วงหน้า ถ้าเรารู้แล้วว่าช่วงปลายปีเนาะพฤศจิกาเนี่ยจะงานโหลดงานหนักแน่ตอนนี้ถ้าเราชิวๆช่วงเดือนกรกฎาคมควรจะวางแผนอะไรไว้ก่อน มันจะผ่อนหนักให้เป็นเบาในช่วงพฤศจิกายน ระวังเรื่องอารมณ์ค่ะ คุณจะมีความยึดติดกับเรื่องเก่าๆ บางทีเราผิดหวังเสียใจในเรื่องอะไรมา ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักเนี่ยเรายังไม่ได้ move on จากสิ่งนั้น ก็จะพยุงสิ่งเนี้ยไปตลอดครึ่งปีหลัง ก็อยากให้คุณปล่อยวางก็แล้วกัน ถ้าคุณอยากมีความสุขคุณต้องเปลี่ยน mindset คุณต้องพยายามมองโลกในแง่ดี บทเรียนในอดีตเนี่ยเรียนรู้แล้วพัฒนาตัวเองแล้วเดินหน้านะ ไม่งั้นคุณจะไม่กล้าขยับเขยื้อนทำอะไรเลยอะสุขภาพคุณอะมีแค่เรื่องสุขภาพใจเป็นหลักคืออารมณ์ดิ่งดาวนอยเฉื่อยอะไรประมาณนี้แล้วก็บางคนก็เป็นซึมเศร้าด้วยเป็นกำลังใจให้นะคะว่าให้เราหลุดออกมาให้ได้ ถ้าคุณมีจิตใจที่เข้มแข็งคุณจะรอดได้อย่างแน่นอน อีกอันหนึ่งคือสุขภาพร่างกายที่เป็นโรคประจำตัว ใครมีโรคประจำตัวช่วงปลายปีก็ระมัดระวังตรวจสุขภาพดูแลตัวเองออกกำลังกายบ้างก็จะทำให้สุขภาพดีขึ้น เราอาจจะแบบเจ็บป่วยจากการทำงานหนักก็ได้ และไอ้โรคเดิมๆโรคประจำตัวเรามันก็เลยสำแดงเดชออกมาในช่วงปลายปีเป็นไปได้ ถ้าเกิดช่วงเนี่ยกรกฎาคมสิงหาคมคุณชิลๆอยู่อะพยายามตรวจสุขภาพรักษาสุขภาพออกกำลังกายดูแลตัวเองดีๆก่อนนะ ให้ตัวเองพร้อมในการที่จะไปรับศึกหนักในช่วงปลายปีก็จะช่วยได้ในเรื่องของความรักบ้าง ถ้าเราโสดอยู่นะไปคิดว่าคุณยังติดอยู่กับเรื่องราวเก่า มีคนในใจยังผิดหวังเสียใจ บางคนไม่ได้อยากกลับไปรักกับคนเดิมนะ ไม่ได้รอคนเก่า แต่เราไม่ move on จากคนเก่า นึกออกปะพอมันจะมีคนเข้ามาใหม่ เราก็จะกลัวความรัก เราต้องไม่กล้าสานสัมพันธ์ เราก็จะยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมๆ และทำให้เราไม่เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับใครเลย ทั้งที่จริงๆอาจจะมีคนเข้ามาก็ได้ คนคุยก็เหมือนกัน คนคุยถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่พัฒนาสักทีมีเรื่องทำให้เราผิดหวังเสียใจ คุณก็ไม่ได้อยากจะเลิกคุยกับคนคนนี้ พลังงานมันก็เลยยังไปต่อกับความสัมพันธ์ คนมีคู่มีแฟนแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งรักทั้งต้องอดทน มีเรื่องให้ผิดหวังเสียใจ หลายหลายคนเป็นคู่เป็นแฟนกันมา เปิ้ลเชื่อว่าเราไม่ได้มีแค่ความรักหรอก มันก็มีความทุกข์ความเสียใจปะปนกันไป อยู่ที่เราว่าเราจะสามารถให้อภัยตัวเองให้อภัยคู่ได้ไหม สามารถปรับจูนเรียนรู้ที่จะเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม คุณเป็นคนยึดติดกับความรักความสัมพันธ์ค่ะ ถ้าเกิดคุณไม่ให้อภัยแทนที่คุณจะมีความสุขคุณก็จะไม่สามารถมีความสุขเต็มที่ค่ะ เพราะว่ามันเหมือนทั้งรักทั้งเจ็บ ทั้งรักทั้งเสียใจอะไรประมาณนี้